ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
มู่หลิงหัวเราะแผ่วเบาพลางดูสีหน้าจืดเจือนของเหล่าศิษย์ใหม่
เอาล่ะ ต่อไปก็ตัดสินใจกันได้แล้วว่า จะอยู่เรือนพักแบบใด ใครอยากจะย้ายเรือนพักไประดับอีก หรือระดับกะก็บอกข้ามาได้เลย
ยามนี้กลุ่มศิษย์ใหม่ได้แต่แลกเปลี่ยนสายตากันพร้อมส่งยิ้มแห้ง ด้วยแต้มที่พวกเขามีอยู่ตอนนี้ก็คงอยู่ได้แค่เรือนพักระดับเปี้ยเท่านั้น หลังจากนี้พวกเขาต้องเรียนรู้การเก็บแต้มคลื่นหลิงให้ท่องแท้เสียก่อนพวกเขาจึงจะสามารถเลือกระดับที่สูงกว่านี้ได้ มู่เฉินมองดูเรือนพักระดับกะก็ขยับตัวเล็กน้อยตอนนี้เขามีแต้ม หกพันหนึ่งร้อย แต้มมากพอที่จะเลือกที่พักที่มีความละเอียดของรัศมีหลิงหนาแน่นด้วยวิธีนี้จะเป็นประโยชน์ในการบ่มเพาะขุมพลังของเขา ดังนั้นนี่ก็คุ้มค่ากับราคาที่จะจ่าย มู่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอนตัวไปหาลั่วหลีแล้วกล่าวว่า เรามาอยู่ด้วยกันดีหรือไม่ พอได้ยินลั่วหลีก็ตัวแข็งทื่อจากนั้นดวงหน้าก็ปรากฏสีแดงเรื่อเหลือบตามองอีกฝ่ายอย่างเขินอาย บุรุษผู้นี้ชักทำตัวเอาใหญ่ตั้งแต่ได้พบกันใหม่ครั้งนี้ ทว่ามู่เฉินก็ไม่ได้สนใจนางเขาหันไปหามู่หลิงและพูดขึ้นว่า อาจารย์มู่หลิง ห้องหนึ่งพักอยู่กันได้กี่คนขอรับ
สองคน
มู่หลิงหัวเราะคิกคักนางปลายตามองมู่เฉินและลั่วหลีในแววตาสื่อความหมายบางอย่างออกมา งั้นข้าขอเรือนพักระดับกะห้องหนึ่งขอรับ มู่เฉินยิ้ม ลั่วหลีกัดริมฝีปากหันหน้าแดงก่ำหนีไปทางอื่นตอนนี้นางทำได้เพียงแกล้งว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับมู่เฉินแม้ว่านางจะไม่สนโลกเพียงใดแต่นางก็เป็นเพียงเด็กสาวผู้หนึ่งจะมาอยู่กับบุรุษได้อย่างไรในสงครามเทพยุทธ์นางก็ทำไปเพราะสถานการณ์บังคับมีพื้นดินต่างเตียงมีผืนฟ้าต่างผ้าห่มทว่านางทำแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว เมื่อมู่เฉินกล่าวออกไปโจหลิงและคนอื่นๆก็เลือกเรือนพักระดับกะด้วยเช่นกัน พวกเขามีแต้มคลื่นหลิงเพียงพอที่จะจ่ายส่วนพี่น้องเย่เลือกเรือนพักระดับอีก ความโกลาหลกำจายไปในท้องฟ้าอยู่พักหนึ่ง ศิษย์หลายคนตัดสินใจว่าตนเองจะอยู่ที่ไหนดีจากนั้นมู่หลิงก็พามู่เฉินและคนอื่นๆมุ่งหน้าไปยังเรือนพักระดับกะ เมื่อทั้งหมดเข้ามายังบริเวณเรือนพักระดับหนึ่ง พวกเขาก็รู้สึกถึงคลื่นหลิงอันหนาแน่น จิตใต้สำนึกถึงกับสั่นสะท้านอยู่ครู่หนึ่ง เพราะพวกเขาสัมผัสได้ว่าเรือนพักนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการบ่มเพาะขุมพลังของพวกเขา
ที่ด้านล่างนี้คือเรือนพักระดับกะ พวกเจ้าเลือกกันเองตามสบาย แต่ละคนเข้าไปในห้องแล้ว แต้มในป้ายของพวกเจ้าจะถูกตัดออกทันที
มู่หลิงชี้ลงไปขณะที่ยิ้ม
เลือกห้องได้แล้ว วันนี้ก็พักผ่อนก่อนแล้วกัน นอกจากนี้ หากพวกเจ้าใช้ป้ายประจำตัวในมือ ก็สามารถเชื่อมต่อกับหอแลกเปลี่ยนแต้มได้ ในหอนั้นสามารถแลกเปลี่ยนสิ่งของได้หลากหลาย มิหนำซ้ำ ป้ายนี้ยังใช้เป็นป้ายประจำตัว แน่นอน ถ้าพวกเจ้าชอบสิ่งใด ก็ต้องไปแลกเปลี่ยนที่หอแลกเปลี่ยนแต้ม เพื่อนำสิ่งของชิ้นนั้นมา
ทุกคนพยักหน้าพลางก้มมอง สายตาของมู่เฉินกวาดมองไปรอบๆก่อนจะหยุดที่บ้านหลังเล็กริมทะเลสาบกระจ่างใสจากนั้นเขาก็ยิ้มข้าเลือกหลังนี้ก็แล้วกัน พูดจบเขาก็หันไปหาลั่วหลีโดยไม่รอให้เด็กสาวปฏิเสธเขาดึงมือเรียวของนางพุ่งลงไปที่บ้านหลังนั้นพวกโจหลิงที่อยู่ใกล้ๆเผยท่าทีพิลึกกึกกือกับภาพที่เห็นนี้ไอ้นี่มันเกินไปแล้ว แต่ทว่ามู่เฉินไม่ได้สนใจปฏิกิริยาของพวกเขา ทั้งสองพลิ้วตัวลงมาที่หน้าบ้านเด็กสาวสะบัดมือหลุดจากการเกาะกุมด้วยท่าทางเขินอายขณะที่ดวงตาอัดแน่นไปด้วยความตะขิดตะขวงใจ มู่เฉินยิ้มกริ่มด้วยน้ำเสียงจริงจัง เราอยู่ด้วยกันก็ดูแลกันให้ดีนอกจากนี้ยังได้ประหยัดแต้มคลื่นหลิงอีกด้วยในเมื่อพวกเราเพิ่งมาเข้าร่วมสำนักศึกษาเป่ยชาง ก็ควรจะประหยัดแต้มกันหน่อย ลัวหลีกลอกตามองมู่เฉินข้ออ้างนี้ไม่น่าเชื่อเลยตัวนางมีแต้มตั้งหนึ่งหมื่นแต้มมากพอที่จะอยู่ที่นี่ไปตั้งครึ่งปี
ได้ใจเกินไปแล้วนะ
ลัวหลีเตือนพลางผลักประตูเข้าไปบ้านหลังเล็กมีสองชั้นดูสะอาดเป็นระเบียบนางเหลือบมองไปรอบๆรู้สึกพึงพอใจยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นตัวบ้านมีสองชั้นทำให้นางใจชื้นขึ้นมาบ้าง
ตั้งแต่นี้ข้าจะอยู่ข้างบน ส่วนเจ้าก็อยู่ข้างล่าง
ลัวหลีตอบ ครั้งนี้มู่เฉินพยักหน้าจริงใจไม่กล้าหยอกล้อลัวหลีที่เขินอายแม้ว่าทั้งสองจะรู้ถึงความรู้สึกที่มีต่อกันและกันแต่การที่มาอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกันเขาก็ควรต้องช่วยนางรักษาความเป็นกุลสตรีเอาไว้ ขณะที่ลัวหลีเดินขึ้นไปสำรวจบนห้องพักของตัวเองมู่เฉินก็เดินวนสำรวจบ้านรอบหนึ่งแล้วก็เข้าไปในห้องพักของตน ในห้องมีเตียงจัดวางไว้เรียบร้อยเห็นได้ชัดว่าเรือนพักระดับกะมีความเพียบพร้อมเป็นพิเศษ มู่เฉินนอนลงบนเตียงนุ่มพลางถอนหายใจ อารมณ์ต่างๆปรากฏขึ้นในหัวใจของเขา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาจะเป็นศิษย์ของสำนักศึกษาเป่ยชางเต็มตัวแล้วจะใช้เวลาสองสามปีที่นี่เพื่อฝึกฝน ท่านพ่อ ข้าจะตั้งใจเรียนรู้ครั้งหน้าที่ข้ากลับบ้านข้าจะพาท่านแม่ไปด้วย มู่เฉินกำมือแน่นหลังจากที่เขาออกมาจากมณฑลเป่ยหลิงก็ไม่มีใครอยู่เคียงข้างบิดา เช่นนั้นบิดาเขาคงจะเหงาน่าดู เฮ้อ มู่เฉินสูดลมหายใจลึกๆระงับอารมณ์ที่เอ่อล้นในใจจากนั้นก็ลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิคว้าป้ายประจำตัวมาถือไว้ในมือก่อนหน้านี้อาจารย์มู่หลิงพูดว่าป้ายนี้เชื่อมต่อกับหอแลกเปลี่ยนแต้มที่นั่นเป็นที่แลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆเขาสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสำนักศึกษาเป่ยชางได้ มู่เฉินจับป้ายปล่อยคลื่นหลิงออกมาป้ายสว่างขึ้นหน้าจอแสงก็ปรากฏ บนหน้าจอมีผังและข้อมูลต่างๆบอกรายละเอียดไว้ อสรพิษพิโรธ หอกที่สร้างขึ้นจากเขาของอสรพิษเขาทอง เมื่อถูกใช้ในการประลองคลื่นหลิงก็จะถูกปลดปล่อยออกมาบนปลายหอกราวกับอสรพิษที่เกรี้ยวกราด ซึ่งมีพลังพิเศษและเป็นอาวุธสังสวรรค์ขั้นกลางราคา แปดพัน แต้ม วิชากล้าวเปลวไฟ วิทยายุทธระดับหลิงขั้นกลางราคา เก้าพัน แต้ม ห้าเท้าเวทปีศาจ วิทยายุทธเคลื่อนไหวระดับหลิงขั้นกลางราคา เจ็ดพันแปดร้อย แต้ม ค่ายกลสะกดดาวตก ภาพค่ายกลระดับสาม สามารถสร้างอุกกาบาตด้วยคลื่นหลิงทรงพลังแม้แต่จอมยุทธขุมพลังหยงเทียนก็ไม่กล้าปะทะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน แต้ม ลูกปัดเทวะอัศนี ครอบครองรัศมีของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์มีความสามารถในการเสริมคลื่นหลิงและพลังกายกับผู้ใช้ ราคา สองร้อย แต้มต่อลูก ภาพต่างๆว่าผ่านดวงตาของมู่เฉินไป แววตาเขาเพิ่มความประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆรายชื่อวัตถุต่างๆที่ขายในหอแลกเปลี่ยนแต้มนี้โดดเด่นกว่าที่ใดๆแม้แต่ภาพค่ายกลระดับสูงก็ยังมีให้เห็นผ่านตาแต่ว่าราคาก็สูงมากเลยทีเดียวโดยฐานะของมู่เฉินในตอนนี้ไม่สามารถหาซื้ออันใดได้เลย ขณะที่เลื่อนภาพไปเรื่อยๆจู่ๆแววตาของมู่เฉินก็จริงจังขึ้น วิชากระบี่บืนสายฟ้า ระดับเสริญขั้นต่ำเป็นทักษะการโจมตี สร้างโดยจอมยุทธขุมพลังจื้อจุน ราคาสามล้านแต้มเป็นทรัพย์สินของสำนักศึกษาเป่ยชาง มู่เฉินก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆเมื่อเห็นสิ่งนี้ ดวงตาอดลุกวาวไม่ได้ วิทยายุทธระดับเสริญอย่างนั้นหรือหอแลกเปลี่ยนแต้มมีของระดับนี้ขายด้วยหรือ หัวใจของมู่เฉินเต้นระรัวก่อนที่เขาจะสงบสติอารมณ์ได้ในหอแลกเปลี่ยนแต้มมีวัตถุหลายชนิดที่ขายโดยเหล่าศิษย์แต่ในเวลาเดียวกันก็มีบางสิ่งเป็นของสำนักศึกษาเป่ยชางเท่านั้น อย่างวิทยายุทธระดับเสริญวิชานี้ก็เป็นสมบัติของสำนักศึกษาเป่ยชางไม่ใช่ของศิษย์คนอื่นใด สมบัตินี้มีค่ามากจนแม้แต่มู่เฉินก็อดตื่นเต้นไม่ได้แต่ว่าราคาก็ทำให้เขามุมปากกระตุกสามล้านแต้มราคาแพงหูฉี่ขนาดนี้ในสำนักจะมีสักกี่คนที่สามารถซื้อได้ มู่เฉินส่ายหัวพลางยิ้มขมขื่นเห็นได้ชัดว่า นี่เป็นสิ่งที่สำนักศึกษาเป่ยช้างเอาออกมาแสดงเพื่อใช้กระตุ้นบรรดาศิษย์เป็นสิ่งที่สามารถเห็นแต่ซื้อไม่ได้ ยามนี้มู่เฉินได้แต่ยับยั้งชั่งใจตนเอง เลื่อนดูรูปสินค้าอื่นต่อไป เมื่อเลื่อนดูไปเรื่อยๆวัตถุที่น่าตื่นตาตื่นใจก็เพิ่มขึ้นทวีคูณแต่ว่าราคาที่ติดอยู่ก็ถึงกับทำให้เขาเหงื่อแตกซิก ค่ายกลเก้ามังกรทะยานค่ายกลระดับหกราคาสามล้านห้าแสนแต้ม ลูกแก้ววิญญาณสัตว์อสูรวิหกทองคำโบราณ สัตว์อสูรขั้นเทียนระยะกลางลำดับสามสิบสี่ในบันทึกหมื่นอสูรระดับดินราคาสี่ล้านแต้ม เกราะเก้าหม้อศักดิ์สิทธิ์อาวุธสองสวรรค์ขั้นดีเลิศ สามารถป้องกันการจู่โจมได้เต็มที่จากจอมยุทธขั้นฮวาเทียนราคาสามล้านสามแสนแต้ม วัตถุหลากหลายประเภทปรากฏต่อหน้ามู่เฉิน ทุกชิ้นทำให้เขาสงบจิตใจได้ยากลำบากมีหนำซ้ำราคาก็มากจนตากระตุกไม่หยุด สมกับเป็นสำนักศึกษาเป่ยชาง มีเพียงแค่ที่นี่เท่านั้น ที่จะมีความสามารถและนำวัตถุเช่นนี้ออกมาได้ วัตถุแต่ละชิ้นนั้นจะนำไปสู่การแย่งชิงภายในทวีปเป่ยชางทว่าตอนนี้กลับกลายเป็นวิธีที่ดีทีเดียวในการเอาไว้กระตุ้นบรรดาศิษย์ที่ต้องล่าแต้มคลื่นหลิง มู่เฉินยิ้มขมขื่นก่อนที่จะกวาดตามองอีกครั้ง เขากำลังละสายตาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกระตุ้นมากเกินไปแต่ว่าก่อนที่จะปิดหน้าจอดวงตาของเขาก็หดลง ดวงตาหยุดอยู่ที่ด้านบนของจอแสงตรงนั้นมีการเขียนข้อความสั้นๆแม้จะเป็นข้อความที่แสนสั้นแต่ก็ทำให้มู่เฉินหัวใจเต้นระรัวมิหนำซ้ำเขายังสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นสุดขีดในจุดชี่ไห่อีกด้วย เลือดมังกรทะเลเหนือ วัตถุจากเทพอสูรที่ปกปักรักษาสำนักศึกษาเป่ยชาง มีความสามารถในการเสริมสร้างร่างกายและพัฒนาประสิทธิภาพ หากมนุษย์ดูดซับเข้าไปก็จะเปลี่ยนแปลงร่างกาย พวกเขาจะมีร่างที่ทรงพลังเปรียบได้กับสัตว์อสูรราคาเจ็ดล้านแต้ม เลือดมังกรทะเลเหนือหรือ มู่เฉินพึมพำกับตัวเอง นี่ไม่ใช่สิ่งที่วิหกโลกันต้องการเช่นนั้นหรือ ตราบใดที่เขาได้รับวิหกโลกันก็จะพัฒนากลายเป็นเทพอสูร ปลุกสายเลือดโบราณและกลายเป็นเทพอสูรที่ไม่ได้ด้อยไปกว่ามังกรทะเลเหนือเลย ในจุดชี่ไห่ คลื่นหลิงมหาศาลแผ่พุ่งออกวิหกโลกันจอมเกียจคร้านดีตัวขึ้นในทันทีเปลวเพลิงสีดำในดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นยินดี
มู่เฉินมู่เฉินเราเจอแล้ว ต้องเอามาให้ได้ เอามาให้ได้
ความคิดของวิหกโลกันถูกส่งผ่านออกนี่เป็นครั้งแรกที่มู่เฉินเห็นวิหกโลกันเบิกบานใจเช่นนี้ มู่เฉินยิ้มอย่างจนหนทาง เขาก็อยากจะช่วยอยู่แต่อย่างน้อยเจ้านกตะกละตัวนี้ควรจะเหลือบมองราคาเสียก่อน นี่มีราคาเท่ากับเจ็ดล้านแต้มคลื่นหลิงเชียวนะ ใครในสำนักจะมีปัญญาซื้อกัน
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ